ไม่ได้จบวิศวะโยธา แต่ก็มีวิชาทางด้านเครื่องยนต์ ใจรักในด้านเครื่องกล เพราะเป็นคนที่สนใจในเรื่องความแรง ช่างยนต์ครับ ประกอบการมืออาชีพ เป็นคนรักในด้านนี้ ฝีมือดีจริงใจ รับใช้ทุกปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ รับสมญานามไปเลยครับ วัยรุ่นช่างยนต์สองมือคุมประแจ ส่วนใจที่รักแท้ มอบให้คุณเพียงคนเดียวครับ ผมเป็นช่างมือดำครับ กินน้ำมันเปรียบเหมือนกินน้ำหอม จาระบีเปื้อนท้องหม่อมแหม่มไปทั้งตัวครับ หน้าที่รัดตัวทั้งหน้าทั้งตัวก็มีแต่น้ำมันกับจาระบี หน้างานทำตามหน้าที่สู้เต็มที่กับอาชีพที่รัก เด็กช่างครับสองมือเปื้อนดำทุ่มทำทุกวันก็เพื่อฝั่งฝันของครอบครัว สู้ๆกันไปครับ
เวลาเจอคนที่เก่งกว่า ให้ศึกษาเรียนรู้จากเขา ไม่ใช่ไปอิจฉาเขา เวลาเจอคนที่เท่าเทียมกัน ให้นั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเขา ไม่ใช่ไปนั่งเปรียบเทียบกับเขา เวลาเจอคนที่ด้อยกว่า ให้สอนเขา และเรียนรู้สิ่งที่เขาทำผิด และอย่าทำตามเขา ทุกคนที่เราพบเจอในชีวิต ล้วนแต่เป็นครูของเราได้ทั้งสิ้น ไม่มีดีกว่า ไม่มีเด่นกว่า ไม่มีด้อยกว่า ทุกคนต่างมีอุปสรรคเป็นของตัวเอง โฟกัสไปที่ตัวเอง และจงเรียนรู้จากพวกเขา
กูไม่สนว่าคนจะพูดยังไง กูอยากมีประสบการณ์ กูอยากทำเป็นทุกอย่าง เพื่อที่กูจะได้เลือกว่ากูมีความสุขกับอะไรที่สุด อย่าใช้ชีวิตตามขี้ปากคนอื่น เขาไม่ต้องเข้าใจเราก็ได้ ขอให้มึงเข้าใจว่ามึงทำอะไรอยู่ เสียเวลาอธิบายให้คนรอบข้างเข้าใจ
ไม่ได้จบวิศวะโยธา แต่ก็มีวิชาทางด้านเครื่องยนต์ ใจรักในด้านเครื่องกล เพราะเป็นคนที่สนใจในเรื่องความแรง ช่างยนต์ครับ ประกอบการมืออาชีพ เป็นคนรักในด้านนี้ ฝีมือดีจริงใจ รับใช้ทุกปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ รับสมญานามไปเลยครับ วัยรุ่นช่างยนต์
ใครที่เจอความสุขของตัวเองก่อนคนนั้นคือคนได้เปรียบ ไม่ใช่ความสำเร็จ คุณเจอความสำเร็จให้ตายสุดท้ายคุณไม่มีความสุขมันก็ไม่มีประโยชน์ พยายามมองหาความสุขของตัวเองก่อนความสำเร็จอ่ะมันคือหรือความมั่นคงอ่ะมันคือสิ่งที่ทุกคนต้องสร้างเองอยู่แล้วอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องเรียกร้องอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่มันคือสิ่งที่ทุกคนต้องสร้างมันเองอ่ะ
อืมอืม
สุดท้ายใครมองเห็นความสุขตัวเองแล้วสร้างความสุขตัวเองให้มันมั่นคงและอยู่ได้อ่ะผมว่าคนนั้นคือ คนที่มีความสุขในชีวิตมากๆละ